ช่องพี่หลิวพารวยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง วันนี้ก็ได้นำแนวทางรัฐบาลไทยมาให้รับชมนะคะ งวดวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายน 65 นะคะ อันนี้นี่เป็นเลขให้จับวิน สูตรของพี่หลิวเองเนาะจ้ะ สูตรของพี่หลิวเอง จับวินได้พี่น้องจ้ะ นะคะ นี่เลขตารางนะคะ งวดที่แล้วเนาะจ้ะ พี่หลิวก็ทำแบบว่าตัวหนังสือมีดนตรี ทำคลิปวิดีโอ ไม่ได้มา บ่ได้เข้ามาอัดคลิปแบบเว้าจานำพี่น้องเนาะจ้ะ พี่หลิวงวดนี้ก็ ก่อนจะรับชมรับฟังเนาะ ฝากคำเตือนก่อนทางช่องก่อน คลิปนี้เป็นแนวทางเพื่อการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย สลากกินแบ่งลอตเตอรี่ไทยเนาะจ้ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ปกครองควรแนะนำนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เท่านั้นนะคะ สนับสนุนนะคะ งวดก่อน เดี๋ยวพี่หลิวจะโชว์คลิปตัวเลขที่ให้งวดก่อนที่เข้า 70 เนาะจ้ะ 70 ตรงๆ เนาะ ให้รับชมเด้อจ้ะ เรา นี่เลขตารางพี่น้องจ้ะ ไผจับเก่งกะอยู่ในนี่ละเลขเนาะจ้ะ นะคะ สูตรมาแบบนี้นะคะ สูตรมาแบบนี้ก็เลยแบบนี้พี่น้องจ้ะ นะคะ เลขที่ เลขจับคู่นะคะ ไปรับชมเลขจับคู่เนาะจ้ะ มี 20 นะคะ 30 62 นะคะ เด่นเน้นให้นะคะ เด่นเน้นให้เนาะจ้ะ จับอยู่ในนี่แหละพี่น้อง พี่หลิวจับวินเนาะจ้ะ จับมาวินกันนะคะ ต่อไปเลยมี 71 นะ 61 นะคะ 3 พี่หลิวก็จับมา 30 31 บ่ได้จับเด้พี่น้องจ้ะ วางไว้อยู่ในตารางนี่แหละนะ 61 27 นะคะ แล้วก็มี23เนาะจ้ะ เลขมา23แล้วก็92เพราะว่า6กับ9 6กับ9ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องก็เลยลงทั้ง6ทั้ง9พี่ริวก็ได้เลข3ตัวมาฝากนะคะ นี่ละพี่น้องจ้า127 024นี่พี่ริวฝันเห็น งูตัวใหญ่ๆนะจ้ามื้อนั้น งูอยู่บนรั้วเสารั้วบ้าน เสารั้วเป็นน้อยๆเลี้ยวๆดอกที่งูอยู่พี่ริวก็ว่า71หรือจังใดนี่ล่ะเนาะ เป็น7ถ้าพี่ริวฝันเห็นนะเป็น7นะคะ ท่านที่เข้ามารับชมนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ ขอให้ท่าน มีโชคมีลาภงวดวันนี้นะคะทุกท่านนะคะขอบคุณที่มารับชมสวัสดีค่ะ